สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bangorn ม้วนชื่นนอร์เวย์ มื้อนี้กันสิมาพาเฮ็ดอาหาร ยุโรปสไตล์ <laughs> มันใส่เจ้าของเนี่ยพี่น้องสำเนียงนะ เบิ่งปลาทอดนะจ๊ะ กับเครื่องแกล้มต่างๆเกี่ยวเพิ่งดู ว้ายน้ำซอสเฮียอีกแล้ว โอ้ยถ้าบ่หยังกันยังเฮียเด้อแม่บังอรนี่มันซกลกคักจ้ะ ไป เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลย อ่า เมนูปลานะจ๊ะ เมนูสุขภาพได้มานี่ European style ส่วนประกอบนะคะก็สิไล่ไปทีละอย่างเนาะ กามีเกลือ นม แป้งสาลี แป้งสาลีแบ่งออกเป็นสองส่วนนะจ๊ะ ส่วนหนึ่งเอาไว้คลุกเข้ากับเนื้อปลาเนาะ ส่วนหนึ่งเอาทำ white sauce คุณแล้วสำเนียง <laughs> มันใส่เจ้าของเนี่ยปะ อันนี้ก็เป็นพริกไทย อันนี้ก็เป็นอัน หอมค่ะ หอมหัวใหญ่ ผงนัว ผงนัว ผักสลัดไว้กินแกล้มเด้อจ้ะ บักนาวเอาไว้บีบหาดเด้อ อ่า เพื่อสุขภาพเห็นบ่ แล้วก็มันฝรั่งต้ม <laughs> มัวแต่เมาม้อยอะพี่น้อง เบิ่งมันฝรั่งต้มใหม่นิดนึง เอาไว้เฮ็ดมันสต๊อก อันเฮ็ดบ่ยากจ้ะ คุเลคุเลใส่นมซื่อๆเด้อ แล้วก็พระเอกของเรานี่ปลา ภาษานอร์เวย์เขาเอิ้น ควายจ้ะ ภาษาอันไทยเดี๋ยวสิแปะไว้ให้ข้างล่างนะจ๊ะ อีหยังบ่ชื่อหยังบ่จำบ่ได้ละ เนยสะแบ่งออกเป็นสามส่วน เอาไว้ทอดปลาหนึ่งส่วน เอาไว้ทำน้ำซอส หนึ่งส่วน แล้วก็เอาไว้คั่วหอมด้วยหนึ่งส่วน เรามาดูกันเลย อ่า เรามาเริ่มในการทำ white sauce กันก่อนนะคะ เบาไฟเนี่ย คนเนย อืม ตัวดูดบ้านนี่ก็บดีเลยจ้ะ เนยเค็มหรือเนยจืดก็ได้เด้อ คนคน ก็คือการคั่วแป้งล่ะพี่น้อง ไว้ซอสบ้านเขาก็ได้ แป้งนี่มันจะฟูขึ้นมาที่หลัง อย่าไปใส่หลายเด้อจ้ะ ใส่แค่พอราดแม่เนาะ อืม ก็คือการคั่วแป้งให้สุก เห็นบ่ คั่วแป้งให้มันสุก ใช้ไฟอ่อนนะคะ อย่าให้อย่าให้แป้งมันไหม้เด้อ เพราะว่า เราทำไว้ซอสเน้นให้มันเป็นสีขาว ไม่ได้ ไม่ให้เป็นสีน้ำตาล แต่ถ้าทำบราวน์ซอสก็ใช้หลักสูตรเดียวกัน แต่ว่าเราคั่วจนแป้งเป็นสีน้ำตาล แต่อันนี้เราไม่ให้เป็นสีน้ำตาล พอคั่วได้สักพักว่าแป้งสุกแล้วเราก็เติมผงนัว นี่แหละน้ำสต๊อกฝรั่งบ่ต้องไปยุ่งยากเลยพี่น้อง คนไทยเขาอ่ะ อย่าไปเลี่ยงมาก ใส่ผงนัวลงไปโลด เร่งไฟนิดนึง แล้วก็เติมนมลงไป อ่า ไวท์ซอสของเราก็คนมาได้สักพักแล้วจ้ะ มันก็สิเหนียวตุยๆอย่างสิล่ะพี่น้อง เห็นบ่ มันหยดตุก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 จังซี่ก็ได้แล้วนะจ๊ะ กระซิมรสผงนัวของเราไว้ใจได้ อืม แซ่บแล้ว เอาไว้กินให้มันนวลเนียนซื่อๆเลยจ้ะ อันเนี้ย ง่ายๆ สไตล์ Bangorn เด้อ ปิดแก๊ส บัดนี้เขาก็จะมาเฮ็ดหอมขั่วแล้วจ้ะ หอมขั่วมาเริ่มกันเลย กะเนยที่เขาแบ่งไว้นี่ ส่วนนี้นี่ ก็มาขั่วหอมจ้ะ หอมหัวใหญ่เนี่ยเนาะ เราก็จะคั่วจนมันเป็นสีใสๆเลยจ้ะ เอาไว้กินกับแกล้ม แต่ความ เอาไว้กินกับแกล้มปลาเนาะ แต่ความหอม ความหวานของหอมหัวใหญ่มันก็จะเข้ากันกับเนื้อปลาจ้ะ อันนี้ยังไม่ได้เนาะ จนเขาต้องเป็น สีน้ำตาลน่ะ มันถึงจะหวานได้ที่จ้ะ เราก็มาปรุงเนื้อปลากันเลยจ้ะ ปลา ควายแต่ บ่ ใส่ถุงแบบนี้จ้ะ เวลาเขาผสมอะ พริกไทยหลายๆ เกลือ กะเอาเลยจ้ะ รุ่นนี้บ่มีตวงเลยจ้ะ ใส่แป้งอีกส่วนหนึ่งของเขานี่ ใส่ไปในนี่เลยจ้ะ นั่นแหละเท่านี้ล่ะ แล้วเขาก็เช็ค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  ให้ปลามัน เกลือกับอันแป้งทุกสัดส่วนจ้ะ อ่า คั่วมาได้สักพักก็นี่ละหอมเขาเป็นสีน้ำตาลแล้วจ้ะ เห็นบ่ แบบนี้ใช้ได้แล้ว พักไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะมาทอดปลากัน ก็ใส่กระทะนี่เลยจ้ะ ไม่ยากเลย ไม่ต้องล้างอะไรทั้งสิ้น ใส่กระทะเก่านี่ล่ะ เอาเนยลงไป เนยมันจะหลายพอได้จ้ะ ความจริงไม่ต้องหลายปานนี้ก็ได้เด้ แม่ประแม่บังออนกะผิดประมาณนิดนึง เร่งไฟก่อน นี่ล่ะปลาที่เขาอันคลุกแป้งไว้เมื่อกี้นี่ เห็นไหมจ้านี่ ปลาที่เขาคลุกแป้งไว้ในถุงเมื่อกี้ ให้กระทะเขาร้อนได้ที่ก่อนนิดนึงเนาะ ปลาที่คลุกแป้งและเกลือและพริกไทยไว้เมื่อกี้ ลงไปทอดเลยจ้ะ เมนูง่ายๆเนาะ European style มันกับโบแมน European style ดอกพี่น้อง adapt ไป ก็คือ ภัตตาคารของกะทิเฮ็ดจังซี่แหละคิดว่านะ <laughs> แม่วันก็บ่รู้นะจ๊ะ อันนี้ก็คือว่า สามีเก่าสามีเก่าเนาะ เห็นบอกความดีเขาก็มี เทคนิคในการทำอาหารต่างๆนานา ก็ได้มาจากเขาเช่นกันนะคะ อ่า ทอดมาได้สักพัก ห้านาทีได้มั้งเนาะ ก็กลับปลาของเรา บอกมันเป็นแบบนี้นะพี่น้อง เรียงสวยงามเนี่ย ปลาการทอดปลาเนี่ยจ้ะ ให้มันสุก เข้าให้เขาสุกไปที่ละข้างจังกลับด้านจ้ะ เพราะปลามันสุกไม่ยากเนาะ เพราะอีกด้านหนึ่งเหลืองแบบนี้ก็เอาออกได้เลยจะเสิร์ฟจ้ะ ระหว่างที่รอปลาสุกเราก็จะมาทำมันบดกันเลย ใส่นมนะพี่น้อง ตามชอบใจเลยจ้ะ แล้วก็เอา มันฝรั่งใส่ลงไป มันนี่เขาก็บี้บี้ บี้มันใส่นมอ่ะจ้ะหลักสูตรง่ายๆ มันมีอย่างหลายเลยพี่น้อง นี่ล่ะมันสต๊อปบ้านเพิ่น บ่ได้เก่งเด้อาหารพวกเนี่ย มาแต่ เคยได้กินก็ลองเฮ็ดมั่วๆล่ะพี่น้อง ก็ดูเอาว่ามันกินได้ไหม <laughs> เบาไฟนิดนึง เสร็จแล้วค่ะ เมนูเพื่อสุขภาพของเรา น่ากินไหมล่ะเพื่อนๆ เอาไปลองทำกันดูนะจ๊ะ อ่า เป็นคลิปเมนูแบบว่า ให้ทุกคนลองได้เนาะ ไม่ยุ่งยากเลยจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปแม่บังอรม่วนชื่นด้วยเด้อจ้า บายบาย happy